สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่นะคะ ในวิดีโอนี้แก้มจะมาอธิบายการใช้คำว่า mögen และใช้คำว่า gern สำหรับการแสดงความชอบนั่นเองนะคะ นักเรียนหลาย ๆ ท่านจะได้เรียนคำกริยาช่วยด้วยคำกริยาช่วยทั้ง 7 โดยมีคำว่า mögen เข้ามาอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แต่แก้มจะผัน mögen ไว้ให้นิดนึงนะคะ Ich mag, du magst, er, sie, es mag, wir mögen, ihr mögt, sie, sie mögen ตัวนี้สามารถแปลได้ว่าชอบเช่นกันค่ะ แต่ว่าเวลาเราจะใช้เพื่อที่แสดงว่าฉันชอบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แก้มขอแนะนำให้ใช้คำว่า gern แทนนะคะ เช่น Ich lese gern ฉันชอบอ่าน Ich koche gern ฉันชอบทำอาหาร พยายามอย่าไปใช้คำว่า mögen สำหรับการแสดงความชอบกับการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อย่าไปใช้เป็น ich mag lesen หรือว่า ich mag kochen นะคะ เมื่อชอบทำอะไรสักอย่าง หรือว่าต้องการจะใช้คำว่าชอบกับคำกริยา ขอให้ใช้เป็นคำว่า gern แทนนะคะ ใช้เป็นประธานคำกริยาและคำว่า gern ตามหลังมานะคะ เช่น Ich koche gern ฉันชอบทำอาหาร Ich lese gern ฉันชอบอ่านหนังสือ Ich reite gern ฉันชอบขี่ม้า แต่อย่าไปใช้กับคำว่า mögen นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบอกว่าเราชอบอะไร ชอบอะไรที่เป็นคำนาม ชอบคน ชอบสิ่งของอะไร เราสามารถใช้คำว่า mögen ได้ค่ะ Ich mag das Auto ฉันชอบรถคันนั้น Ich mag die Frau ฉันชอบผู้หญิงคนนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า mögen กับคำกริยา เช่น Ich mag lesen คำว่า mögen ตัวนี้สามารถแปลได้ว่าฉันต้องการอ่านหนังสือ เวลาเราไปสังเกตเด็กๆ เด็กๆ มักจะพูดว่า Mama, ich mag spielen คุณแม่ฉันต้องการเล่น อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารให้เรา แต่ถ้าเกิดว่าเราไปแปลว่าตัวต่อตัว เราอาจจะแปลออกมาว่า เด็กคนนี้ชอบเล่นนะคะ แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เมื่อคำว่า mögen มาใช้กับคำกริยา เขาจะแปลว่าฉันต้องการนั่นเองนะคะ หลายๆ ครั้งจะดูไม่ค่อยสุภาพมากนัก พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ mögen กับคำกริยานะคะ และไปใช้คำว่า gern แทนค่ะ